อคูสติกลูเวอร์สำหรับลดเสียงและระบายความร้อน เวลาไปแก้ปัญหาเสียงแล้วบอกผู้ เดือดร้อนนะครับ หรือว่าเจ้าของแหล่งกำเนิดเสียงว่าเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวต้องมีอคูสติกลูเวอร์เข้ามาติดตั้งด้วยนะครับ เขาก็จะทำหน้างงๆนะครับ ต้องต้องเรียนว่า ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะไม่ทราบนะครับว่าอคูสติกลูเวอร์เนี่ยคืออะไร แล้วก็ทำงานยังไงลดเสียงได้ยังไงนะครับ วันนี้เลยจะมาแชร์ให้ฟัง อคูสติกลูเวอร์คืออะไร อคูสติกลูเวอร์ก็คืออุปกรณ์ลดเสียงอย่างหนึ่งนะครับ ใช้สำหรับ กันเสียงให้ทะลุผ่านออกมาเนี่ยได้น้อย แต่ว่าลมยังผ่านเข้าออกได้นะครับ เวลาเราเห็นบานเกล็ดเนี่ยนะครับ อันนั้นแหละคือลูเวอร์ครับ ไม่ว่าจะเป็นบานเกล็ดหน้าต่าง บานเกล็ดประตูใช่ไหมครับ เป็นไม้ เป็นโลหะ เป็น พี วี ซี อะไรก็ตามแต่เนี่ย อันนั้นก็คือบานเกล็ด แต่อคูสติกลูเวอร์เนี่ยเขาจะคือ บานเกล็ดลดเสียงนะครับ อคูสติกลูเวอร์คือบานเกล็ดลดเสียง เพราะฉะนั้นในตัวใบ ตัวใบที่เป็นบั้งๆของเขาเนี่ยเขาจะมีตัววัสดุดูดกลืนเสียงเนี่ย ติดตั้งอยู่นะครับ shape ก็จะมีเป็นตัว ไอ ง่ายๆ ซ้อนลงมาเป็นเกล็ดๆ หรือว่าเป็นแบบตัว วี ก็มีนะครับ ถ้าต้องการลดเสียงมากขึ้นเนี่ยก็จะ ทำเป็น shape ตัว วี นะครับ ไล่ลงมาไล่ลงมา อันเนี้ย ก็จะลดเสียงได้ แต่ว่าลมก็ยังผ่านเข้าออกได้ แต่ไม่เหมือนเดิมนะครับ ลมผ่านเข้าออกได้ แต่ไม่เหมือนเดิม แต่ยังผ่านเข้าออกได้นะครับ ทำจากวัสดุอะไรได้บ้างนะครับ อคูสติกลูเวอร์เนี่ยต้องแยกเป็นสองส่วนครับ ตัวที่เป็น shell หรือว่าตัวเฟรมนะครับอันเนี้ยนิยมทำจากโลหะ หลักๆเลยก็จะเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กชุบซิงค์บางที่ก็ เป็นสแตนเลสถ้าอยู่ใกล้กับทะเลใช่ไหมครับ หรือว่าเป็นเหล็กทำสีอลูมิเนียมพวกนี้ได้หมดนะครับ ส่วนตัวที่เป็นตัวลดเสียงจริงๆเนี่ยก็คือวัสดุดูดกลืนเสียงเนี่ยจะใช้ได้ทั้งใยแก้วนะครับไฟเบอร์กลาส ใยหินนะครับ mineral wool หรือว่าพวกใยโพลีเอสเตอร์ แต่ว่าที่นิยมใช้กันมากที่สุดก็จะเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ ทีนี้เขาทำงานอย่างไรนะครับอคูสติกลูเวอร์ก็อย่างที่เรียนครับ เวลา เสียงเนี่ยเขาเดินทางมากระทบตัวใบของตัว อคูสติกลูเวอร์เนี่ย ตัวใยแก้วนะครับ หรือว่า absorptive material ก็จะดูดกลืนเสียงไว้ในเนื้อเขาเอง ส่วนที่เขาดูดไม่ทันเนี่ยก็จะทะลุผ่านออกไปนะครับ พร้อมกับลมนะครับ ลมเนี่ยแน่นอนว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีลูเวอร์เขาพัดผ่านเข้าออกได้ใช่ไหมครับ แต่พอมี อคูสติกลูเวอร์ เนี่ยมันอาจจะเหลือสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหล่านี้เป็นต้นเราคำนวณได้นะครับ ลดเสียงได้กี่เดซิเบลขึ้นอยู่กับ การออกแบบแล้วก็ การคำนวณนะครับ เราเลือกได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยทาง เอ็น ที ไอ พบว่า อคูสติกลูเวอร์ นะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยที่ยัง ทำหน้าที่เป็น ventilation ที่ดีหรือว่าระบายความร้อนได้ดีเนี่ยเสียงก็จะลดอยู่ได้ในช่วงประมาณ แปดถึงสิบห้า เดซิเบล เอ นะครับ แค่นี้ส่วนใหญ่ อคูสติกลูเวอร์ เนี่ยไม่ได้เอามาเน้น ลดเสียงหนักๆนะครับแม้โอ้ลดเป็น สิบ สิบห้า เดซิเบล อย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ ส่วนใหญ่เขาเอามาใช้ กับ พวกงานที่ลดสัก แปด เดซิเบล นะครับ อันเนี้ยโดยค่าเฉลี่ยเนี่ยประมาณนี้แค่นั้นเอง แต่ว่าที่ต้องการด้วยก็คือการให้ลมผ่านเข้าออกได้ ส่วนตัวอย่างการนำไปใช้งานนะครับ อคูสติกลูเวอร์ เช่น ระบบทำความเย็น อันเนี้ยสำคัญเลยเพราะอะไรครับ บางทีเราไปตีผนังทึบทำเป็นห้องทึบเลยเนี่ย มันเกิด short circuit ไม่มีการแลกเปลี่ยนอากาศนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นระบบทำความเย็นของตัว ตัวห้องเย็นใช่ไหมครับ ที่ด้านในอาคารเนี่ย ต้องการแช่อาหารแช่เครื่องดื่มนะครับ แล้วถ้าเรา จะแก้ปัญหาเสียงรบกวนของระบบทำความเย็นหรือพัดลมที่อยู่นอกอาคารเนี่ยนะครับ เราไปทำห้องปิดมิดชิดเลยใช่ครับ เสียงลงนะครับ แต่ของข้างในเป็นไงครับ อาจจะเน่าเสีย เพราะว่าความเย็นไม่พอก็เป็นไปได้ เพราะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราจะใช้ อคูสติกลูเวอร์ ในการแก้ปัญหานะครับ Root Blower หรือพัดลมเติมอากาศ อันนี้ก็ต้องใช้ อคูสติกลูเวอร์ ด้วยนะครับ ต่อให้เราทำเป็นห้องเนี่ย ก็จะมีพื้นที่ประมาณประมาณหนึ่งนะครับ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามเนี่ย เป็น อคูสติกลูเวอร์ หรือว่าบานเกล็ดลดเสียงเพื่อให้ยังมีการถ่ายเทความร้อนได้นะครับ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือว่า Genset พวกนี้ก็ต้องมี อคูสติกลูเวอร์ นะครับ รวมไปถึง Air Compressor หรือว่าปั๊มลมขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่าพวกนี้ถ้าเราไปทำ enclosure คลุมมิดชิดเลย ลดเสียงได้ดีก็จริง แต่ปั๊มพัง มอเตอร์พังนะครับ อันนี้เคยเห็นมาแล้ว ล่าสุดเลยเนี่ยมีลูกค้านะครับ มอเตอร์พังนะครับ ซ่อมเนี่ยหลักล้าน หลักล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้น อคูสติกลูเวอร์ เนี่ยสำคัญมากนะครับ เลือกใช้ให้ถูก ขอบคุณที่ติดตามและพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ